สถิติการปล้ำทั้งหมดและผลงานของ The Undertaker สุดยอดตำนานนักมวยปล้ำที่อยู่จุดสูงสุดของสมาคมมาแล้วแทบจะทุกยุคทุกสมัยนะครับ โดยตลอดการเป็นนักมวยปล้ำที่มากกว่า 33 ปีของ The Undertaker เขาได้ปล้ำไปทั้งหมด 727 แมตช์ด้วยกันนะครับผม และใน 727 แมตช์นั้นชนะมากถึง 495 ครั้ง แพ้ไปเพียง 179 ครั้งเท่านั้นครับ ส่วนที่เหลืออีก 53 ครั้งนั้นคือไม่มีผลการตัดสินนะครับผม และตลอดการเป็นนักมวยปล้ำของเขาผู้นี้นะครับได้ประสบความสำเร็จมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการคว้าแชมป์โลกถึง 7 สมัยด้วยกันครับ คว้าแชมป์แท็กทีม คว้าแชมป์ฮาร์ดคอร์ และเคยเป็นผู้ชนะ Royal Rumble ประจำปี 2007 อีกด้วยนะครับผม และผลงานที่สร้างชื่อเสียงให้กับเขามากที่สุดนั่นก็คือการชนะในศึกใหญ่ที่สุดแห่งปี WrestleMania ติดต่อกันมากถึง 21 ปีครับ ซึ่งเป็นสถิติที่ยากจะหาใครมาทำลายได้นะฮะ และนี่คือสถิติการปล้ำและผลงานเด่นของ The Undertaker ครับ